ขอกราบสาธุพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้แบบหน้าโทรมๆยังปวดฟันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็ยังเป็นไม่สบายอยู่นะคะทุกคนค่ะวันนี้สัญญาพามากิน บุฟเฟ่ <laughs> มีลาบปลาดุจ้ะพี่น้อง มีลาบปลาดุจ้ะแล้วก็ ไอ ลาบหมู ขาดไม่ได้มีปลาค่ะ ปลาทอดปลาทอดเกลือ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลา ปลาทอดน้ำปลา ปลาทอดน้ำปลาพี่น้อง นี่ค่ะมาเด้อพี่น้องขาสัญญาก็ แบบว่า มี น้ำพริกกุ้ง กุ้งเสียบนะคะพี่น้องน้ำพริกกุ้งเสียบจ้ะ มาจ้าพี่น้องขา มากินด้วยกันจ้ะ สัญญาใส่ นี่ไม่อยากให้หกไงขอปลาก่อนนะคะ ของโปรดเลยปลา มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีข้าวสวยค่ะ อืม อืม ผักมี ผักกาดแล้วก็ โหระพา อืม อืมลาบปลาดุจ้าลาบปลาดุ อืม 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 ลาบปลาดุ อืม อร่อย กุ้งเสียบ วันนี้ก็ไปวัดมา สัญญาปีชงไง ปีนี้ สัญญาเลยให้ไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ รดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย ให้พระทำให้ ชาวบ้าน เพราะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ปีใหม่มา ร่างกายแบบว่า ไม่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 อำนวย ออดออดแอดแอดนะ ก็เลยว่า ไปสะเดาะเคราะห์ดีกว่า เพราะว่า เบาอาจกลายหนักกลายกลายเป็นเบาไงแบบเนี้ยถ้าเป็นอะไรปะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา ก็ปีชงอ่ะพี่น้อง เรื่องจริงนะ ที่เขาบอกเนาะ มันชงชงจริง อืม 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 นี่ลาบหมู นี่ลาบปลาดุก มาเลิกกินลาบปลาดุกจ้า อืม กินข้าวไม่อร่อยหลายวันแล้วพี่น้อง รู้สึก มันเจ็บ มันปวด ไปหมด ก็เลยว่า ตั้งแต่ปวดฟันอะ อืม อร่อย มาเลยจ้ะพี่น้อง เมื่อกลางวันเขากินส้มตำ ไม่แซ่บ อืม อืม อร่อยลาบปลาดุก อืม กินข้าวได้แล้ว สัญญาสั่งยาสีฟัน ไอ้แก้ปวดมาใช้ พี่น้องเอ้ยใช้ดีมากเลย ใช้ดี สองวันเองรู้เรื่อง อืม อืม กินบ้านแม่เหมือนเดิม เพราะว่า ช่วงนี้ คิดงานบวช น้องชายด้วย น้องชายขยับบวช แต่บวชได้เดือนมีนาเนาะ คือว่า เราไม่มีเงินบวชให้เขาบางทีอ่ะ จัดงานใหญ่ไม่ได้พูดพูดนะ เราขอไปถวายพระ และบวชที่วัด เป็นเทศกาลพอดี ทุกปีของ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 ที่วัดนะคะ คนจะบวชเยอะ ทำแบบนั้นเพราะว่าเราไม่มีเงิน จัดงาน มีงานแต่ละที คืองานอะไรก็ช่างค่ะ มันต้องลงทุนเยอะมากครับพี่น้องทุกวันนี้ของก็แพง ข้าวของแพงด้วย แม้กระทั่งหมูโลเท่าไหร่แล้วคะสองร้อยห้าสิบเลยนะจ๊ะ เราไปจัดงานไว้เหรอ จัดไม่ได้ เราต้องเอาแบบนั้นได้บุญเหมือนกัน ช่วงปีใหม่มา พูดถึงพ่อของเด็กเขาไปได้แฟนใหม่ แล้วก็ เขามีปัญหา เลิกรากันอีก เขาก็อยากไปว่า บวชพระ อาบ บุญคุณพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาปีชงด้วย คืออยากให้บวชไง เขาก็มาพูดพูดเองว่าบวชเนาะ ใช่ อยากบวชก็บวชบวช ขอบคุณค่ะ ไอ้เรื่องสึกอ่ะ เราไม่รู้ แต่ว่า บวชได้ แต่ยังหาวันสึกไม่ได้ เท่านั้นเอง เนาะอยากให้บวชว่า บวชเรียนบวชบวชอะ เข้าทางธรรม ถ้าไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บวชนะ ถือศีล เขาอยากบวช เราก็ต้องสนับสนุนให้เขาบวชค่ะ อย่าไปขัดนะ คนที่ ผู้ชายอ่ะ ที่บวช อย่าไปขัดเขามันจะบาป ขอกินปลา แต่ว่าตรงนั้นน่ะ บวชได้ เราต้องมีเงิน สำรองต้องมีเงินแบบว่า จัดงาน อุปชา ใครบอกว่าเรื่องบวชเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ แถวบ้านแถวบ้านสัญญาน่ะ ไม่ใช่เดินตรงๆไปบวชเลยได้เลยนะ ไม่ใช่ เราก็ต้องมีพิธีรีตอง หลายอย่างด้วยนะ จริงๆหลายอย่าง วันนี้ก็กินไปคุยไปก็อร่อยนะครับพี่น้อง ได้คุยกับเพื่อนๆซึ่งสัญญาก็ ช่วงนี้มัน อากาศเปลี่ยนด้วย ปวดฟันแล้วก็ คันเนื้อคันตัวไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ อยากจะพูดคุยกับพี่น้องมั่ง อะไรอย่างเงี้ยอร่อย อืม ล้างมือ โอเคนะจ๊ะพี่น้องทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนยาก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะขอบคุณมากที่รับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า